ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นสากตำน้ำพริกนะคะ ใครที่ฝันว่ามีคนเอาสากตำน้ำพริกมาให้ หรือตัวคุณนั้นอยู่ๆในความฝันคุณก็ถือสากตำน้ำพริก หรือได้ตำน้ำพริกก็ตามแต่นะคะ ก็คือได้ถือสากนั่นเอง ใครที่ฝันแบบนี้บอกได้เลยนะคะว่ามีเรื่องดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน คนโสดจะได้พบกับคู่รัก โดยเฉพาะคู่รักที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ ใครที่โสดหันซ้ายและขวามองไปเลยว่า ตัวคุณนั้นช่วงนี้มีคนในเครื่องแบบเข้ามาผัวพันบ้างหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดตัวคุณเองนั้นมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว โอกาสที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานก็มีเช่นกันนะคะ เรื่องการงาน การงานช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังจะสนุก กำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้ว อะไรที่แย่ๆก่อนหน้านี้ก็จะดี ใครที่รองาน ใครที่ตกงานอยู่ ช่วงนี้เกณฑ์ที่คุณจะได้งานสมหวังดังใจก็มีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ทำอาชีพค้าขายช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มือขึ้น ค้าขายกำไรกำไรมีมาให้เห็น ทำอะไรก็จะสำเร็จ ค้าขายอะไรก็มีกำไรมาให้คุณได้นับเงินไม่ขาดมือนะคะ กำไรนี้นะคะถึงจะไม่มีมาให้คุณมากมาย แต่ก็มีมาให้คุณได้นับเงิน ได้ยิ้มออกยิ้มแก้มปริกันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถลงทุนเพิ่มได้ เพียงแต่ช่วงนี้อย่าไปลงทุนเกินตัวนะคะ ทำเท่าที่มีไว้ก่อนก็ได้ ลงทุนเพิ่มเล็กๆน้อยๆ ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าได้ถือสากตำน้ำพริกนะคะโชคลาภก็มีนะคะ ความฝันแบบนี้มีดีที่โชคลาภ โดยเฉพาะถ้าเกิดท่านชายฝัน คุณจะโชคดีมากๆ ท่านหญิงฝันก็จะโชคดีเช่นกัน เพียงแต่ว่าเกณฑ์ที่จะโชคดีก็จะไม่เท่ากับท่านชายนะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าได้เห็นสากตำน้ำพริก หรือได้ถือสากตำน้ำพริกเนี่ยนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดนะคะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด หรือหนึ่งเจ็ด แบบนี้เป็นต้นนะคะ สามารถนำตัวเลขเหล่านี้มาจับคู่กัน เพื่อเป็นตัวเลขในการเสี่ยงโชคได้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ใครที่รู้สึกไม่สบายใจในความฝัน คิดว่าฝันแบบนี้ฝันไม่ดี ก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา มีเวลาก็ใส่บาตรทำบุญ ก็จะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเบื้องต้นนะคะ ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ